สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องตัวประกอบ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดปุ่ม Super Thanks หรือสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเรา ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สี่สิบแปด หลายวันให้หลัง พระเอก นางเอก นางเอกคนที่สองและอวีชิงโยยืนอยู่ที่ตีนเขาแสงทอง มองแสงรัศมีสีทองบนยอดเขา พวกเขาต่างลุ่มหลงและมัวเมาอยู่เล็กน้อย อืม ปราณทิพย์ของที่นี่เข้มข้นนักเชียว อวีชิงโยสูดอากาศเข้าไปลึกทีหนึ่ง สีหน้ามัวเมาพลางบอก ใช่ มองปราดเดียวก็ว่าเป็นสถานที่ดีจริง ลิวซานพยักหน้ารับ คิดเช่นเดียวกัน สถานที่ไม่เลวนัก เพียงแต่ค่ายกลสังหารนี่ไร้กาจมากเช่นกัน พูดถึงตรงนี้ นางเอกคนที่สองขมวดคิ้วแน่น อันที่จริง นางรู้สึกได้ว่าเขาแสงทองลูกนี้เป็นสถานที่ดีไม่เลวแห่งหนึ่ง แต่ไอ้สังหารหนักหน่วงเกินไป คิดอยากขึ้นเขา เกรงว่าคงไม่ง่ายนัก ไอ้สังหารนี่ ช่างคุ้นเคยเสียจริง พระเอกรีตามองเขาลูกนี้เหมือนคิดอะไรได้ คุ้นเคย ท่านเคยพบค่ายกลสังหารนี่หรือ นางเอกคนที่สองมองพระเอกอย่างสงสัย สีหน้าฉงนยามเอ่ยถาม ค่ายกลสังหารนี่คล้ายค่ายกลที่ข้ากับศิษย์น้องพบที่เขาแสงงามอย่างที่สุด ได้ยินคำนี้ อวีชิงโยก็เบิกสองตาโตทันที ศิษย์พี่ ท่านจะบอกว่าเป็นสารเลวสองคนนั้น ไม่แน่ว่าจะเป็นพวกเขา แต่ค่ายกลนี้คล้ายอยู่บ้างนะ ที่แท้จะใช่อีกฝ่ายหรือไม่ พระเอกไม่กล้ายืนยัน ก็จริง สอ งอคนนั้นไม่ใช่คนจากวิทยาลัยเซิ่งตู จะมาแดนลับได้อย่างไรเล่า อวีชิงโยพยักหน้า คิดเช่นเดียวกัน เหยียนเหยียน เจ้าเป็นผู้ใช้ค่ายกลขั้นสาม ค่ายกลเป็นของถนัดที่สุดของเจ้า อย่างไรเจ้ามาลองดูเถอะ นางเอกมองนางเอกคนที่สองแล้วเอ่ยเสียงเบา ผ่านการคบหามาสองเดือนกว่า นางเอกกับนางเอกคนที่สองคลี่คลายความขัดแย้งกันได้แล้ว ค่ายกลสังหารอันนี้ ดูเหมือนค่ายกลอสนิบาตอัคคี แต่ข้ายังต้องตรวจสอบให้ละเอียดสักหน่อย นางเอกคนที่สองพูดแล้วเอาเข็มทิศออกมา ตรวจสอบค่ายกลสังหารยันอสนีบาตอัคคีสวรรค์รอบหนึ่ง ค่ายกลสังหารอันนี้ใหญ่มาก ครอบคลุมภูเขาทั้งลูก หากพวกเราจะขึ้นเขา เกรงว่าต้องทำลายค่ายกลก่อน นางเอกคนที่สองพูดจบก็ถอนหายใจแผ่วเบาทีหนึ่ง เหยียนเหยียน นี่เป็นค่ายกลระดับใดกัน เป็นค่ายกลที่หลงเหลือจากยุคโบราณหรือค่ายกลที่ผู้ใดวางไว้ หากเป็นค่ายกลยุคโบราณ โชควาสนาที่ถูกค่ายกระปกป้องไว้ย่อมเป็นโชควาสนาใหญ่อันหนึ่ง ตรงกันข้ามหากเป็นสิ่งที่ผู้ใดวาง สิ้นเปลืองเรี่ยวแรงมากปานนี้ล้อมภูเขาทั้งลูกไว้ คิดว่าโชควาสนาบนเขาลูกนี้คงไม่เลวเลยทีเดียว ไม่ นี่ไม่ใช่ค่ายกลยุคโบราณ เป็นค่ายกลอสนิบาตอัคคี ค่ายกลสังหารขั้นสา มระดับสูง นอกจากนี้ ค่ายกลนี้เพิ่งวางใหม่ๆ ไม่ใช่ของที่มีอยู่ดั้งเดิมบนเขาลูกนี้หรอก นางเอกคนที่สองมองพระเอกก่อนตอบจริงจัง ความหมายของแผ่วคือ มีคนขึ้นเขาไปแล้ว อวีชิงโยมองนางเอกคนที่สอง ถามอย่างเหลือเชื่อ ถูกต้อง มีผู้ใช้ค่ายกลบางคนหรืออาจหลายคนขึ้นเขาไปแล้ว อะไรกัน มีคนขึ้นเขาไปแล้ว ถ้าเช่นนั้น พวกเรามารีบคิดวิธีทำลายค่ายกลนี้กันเถอะนะ อวีชิงโยมองนางเอกคนที่สองพลางเอ่ยอย่างร้อนใจ อย่ารีบร้อนเลย ค่ายกลนี้ ข้าอยากศึกษาดีๆ สักหน่อย ข้ารู้สึกว่าค่ายกลนี้ราวกับไม่ใช่เพียงค่ายกล อสนีบาตอัคคีที่เรียบง่ายเช่นนั้น นางเอกคนที่สองพูดพลางขมวดคิ้วแน่น นางวนรอบเขาอยู่รอบหนึ่ง ฐานค่ายกลของค่ายกลสังหารนี้ เป็นฐานค่ายกลสังหารอสนีบาตอัคคีจริง แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด กลิ่นอายของค่ายกลสังหารนี้ไม่เหมือนค่ายกลสังหารขั้นสามระดับสูงสักนิด ค่อนไปทางค่ายกลสังหารขั้นสี่มากกว่า ยังต้องศึกษาอะไรอีกเล่า เจ้าไม่ใช่ผู้ใช้ค่ายกลขั้นสามงั้นหรือ นี่แค่ค่ายกลสังหารขั้นสามไม่ใช่หรือไง เจ้าทำลายมันสิ พวกเราสี่คนไปหาโชควาสนาด้วยกันถือเป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่เช่นนั้น รอผู้ใช้ค่ายกลด้านในได้โชควาสนาไป และว่าพวกเราจะเข้าไปทำไมเล่า อวีชิงโยอ้าปากบอกอย่างจนปัญญา ไม่ ไม่เรียบง่ายเช่นนั้น ค่ายกลอันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนค่ายกลขั้นสี่ยิ่งนัก พูดถึงตรงนี้ นางเอกคนที่สองกัดริมฝีปาก ไม่รู้ทำไม ความรู้สึกนี้จึงรุนแรงนัก ขั้นสี่ไม่มีทางกระมัง ผู้ฝึกตนที่เข้ามาล้วนเป็นผู้ฝึกตนระดับสร้างหลักฐาน ไม่มีทางมีผู้ใช้ค่ายกลขั้นสี่หรอก นางเอกมองนางเอกคนที่สองด้วยสีหน้าคลางแคลง ใช่ แพลวบอกว่าค่ายกลนี้ถูกวางขึ้นไม่ใช่หรือ หากเป็นของที่ถูกวางขึ้นก็ไม่ควรปรากฏค่ายกลขั้นสี่ได้สิ พระเอกพยักหน้า คิดว่าไม่มีเหตุผลที่จะเป็นค่ายกลขั้นสี่เช่นกัน เมื่อครู่ยังบอกว่าเป็นค่ายกลขั้นสาม ตอนนี้ทำไมกลายเป็นค่ายกลขั้นสี่แล้วเล่า เจ้าไหวหรือไม่ฮึก อวีชิงโยมองนางเอกคนที่สอง สงสัยในความสามารถของอีกฝ่ายขึ้นมาเล็กน้อย ลินเหยียนเหยียนได้ยินเข้าจึงกรอกตาวูบหนึ่ง นางก้มตัวเก็บกิ่งไม้กิ่งหนึ่งบนพื้นขึ้นมา วาดแผนผังค่ายกลของค่ายกลอันนี้ลงบนพื้น มองชัดแล้ว ค่ายกลอันนี้เรียกว่าค่ายกลสังหารอสนีบาตอัคคี มีดวงตาค่ายกลแปดดวง แยกย้ายอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วยังมีอีกหลายสถานที่นี้ นางเอกคนที่สองพูดพลางใช้กิ่งไม้ ในมือชี้ให้อี กอสามคนที่เหลือดูอย่างตั้งใจ อีกสามคนรวบรวมสมาธิมองแผนผังค่ายกระบนพื้นแล้วพยักหน้ารับ ตอนนี้พวกเราต้องมุ่งโจมตีดวงตาค่ายกลสี่ดวงทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศใต้และทิศเหนือ หรือก็คือตรงนี้ ตรงนี้ และอีกสองตำแหน่ง ทำลายดวงตาค่ายกล ค่ายกลจะถูกกำจัดใช่ไหม อวีชิงโยมองนางเอกคนที่สอง ถามอย่างคลางแคลง ใช่ ดวงตาค่ายกลกับฐานค่ายกล้วนเป็นจุดบอบบางที่สุดของค่ายกล ขอเพียงทำลายดวงตาค่ายกลและย่อมกำจัดค่ายกลใหญ่นี้ได้ นางเอกคนที่สองมองสามคนที่เหลือพลางตอบอย่างมั่นใจ อืม พวกเราเข้าใจแล้ว พระเอกพยักหน้าตอบกลับ จำไว้ อย่าใช้กำลังทั้งหมดโจมตีดวงตาค่ายกล ใช้พลังสามส่วนอย่างเชิงดูก่อน หากโจมตีได้ค่อยโจมตีแรงอีกทีก็ยังไม่สาย นางเอกคนที่สองมองพวกเขาก่อนเตือนอย่างจริงจัง แพลวบอกเองไม่ใช่หรือว่าโจมตีดวงตาค่ายกลเท่ากับทำลายค่ายกลได้ พลังสามส่วนจะทำลายค่ายกลใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไรเล่า อวีชิงโยมองนางเอกคนที่สองด้วยสีไม่ไว้ใจนัก ในใจคิด ผู้หญิงคนนี้ทำไมพิริพิไรนักนะ ช้าอีกนิด โชควาสนาอาจถูกแย่งไปเกลี้ยงเชียวนัก ข้ากลัวว่าอาจมีแผนร้ายอันใดอื่นอีก ข้ารู้สึกไม่ดีกับค่ายกลนี้เท่าไหร่นัก หากไม่ใช่ คนรักดึงดันอยากได้โชควาสนาที่เขาแสงทองแห่งนี้ ไม่ใช่ว่านางเห็นโชควาสนานี้ล่อลวงผู้คนยิ่งนักจริง นางคิดอยากกล่อมทุกคนให้ยอมแพ้ที่สุด รู้แล้ว แผ่วนี่ขี้บ่นเสียจริง อวีชิงโยพยักหน้ารับรู้ รับไป ทุกคนมีธงค่ายกลคันหนึ่ง หากทำลายดวงตาค่ายกลเรียบร้อย ให้ปักธงนี้ตรงปากรอยแยก นางเอกคนที่สองพูดพลางเอาธงค่ายกลสี่คันออกมา แบ่งให้ทุกคนคนละคัน เข้าใจแล้ว อีกสามคนที่เหลือพยักหน้า รับธงค่ายกลไป ลิวซานเอายันวายุออกมาส่งให้ทั้งสามคนคนละแผ่น ทั้งสี่คนไปยันวายุ ลอยขึ้นกลางอากาศ พากันบินไปถึงข้างดวงตาค่ายกลดวงหนึ่ง เตรียมพร้อม ทำลาย สิ้นเสียงสั่งของนางเอกคนที่สอง พวกเขาลงมือโจมตีเข้าใส่ดวงตาค่ายกลสี่ดวงพร้อมกัน ห้า พระเอกตวาดคำหนึ่งสะบัดหนึ่งกระบี่เข้าใส่ดวงตาค่ายกลที่ประจันหน้ากับตน หนึ่งกระบี่นี้ไม่ได้ใช้พลังทั้งหมด ใช้เพียงสามส่วนเท่านั้น ห้า อวีชิงโยตวัดลั่น สะบัดหนึ่งกระบี่เข้าใส่ดวงตาค่ายกลที่ประจันหน้าอยู่ แต่หนึ่งกระบี่ของเขาใช้พลังโจมตีเจ็ดส่วน ในขณะเดียวกัน นางเอกกับนางเอกคนที่สองโจมตีเข้าใส่ดวงตา ค่ายกลที่ตนประจันหน้าอยู่พร้อมกัน เปรี้ยง หลังการโจมตีสี่สายกรอกเข้าไป ในดวงตาค่ายกล ประหนึ่งถูกกระจก ถูกสะท้อนกลับมาทันที พรวด ทั้งสี่คนอ้าปากกระอักเลือดในเวลาเดียวกัน ปลิวถอยหลังออกไปอย่างรวดเร็ว ซานซาน เหยียนเหยียน พระเอกใช้สองมืออุ้มพลางกอดสตรีสองนางไว้ ทั้งสามคนพากันร่วงหล่นบนพื้น ซานซาน เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง พระเอกมองหลิวซานมีสีหน้าซีดเผือด เอ่ยถามอย่างเป็นห่วง ข้าไม่เป็นไร หลิวซานส่ายศีรษะ เอาโอสถเม็ดหนึ่งออกมากอลือลงท้อง เหยียนเหยียน เจ้าเล่า พระเอกหันไปมองนางเอกคนที่สอง ข้าไม่เป็นไร นางเอกคนที่สองส่ายศีรษะ กลืนโอสถรักษาอาการบาดเจ็บเม็ดหนึ่งด้วย พรวด อวีชิงโยร่วงลงบนพื้น กระอักเลือดคำโตออกมาอีกหนทันที ศิษย์น้องชิงโย พระเอกร้องอุทานตกใจ วางสตรีสองนางในอ้อมแขนลง ลุกขึ้นจากพื้นมาถึงข้างกายเขาทันที ชิงโย เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง พระเอกย่อตัวลง ยื่นมือประคองอวีชิงโยที่ร่างเต็มไปด้วยเลือดนอนอยู่บนพื้นขึ้นมา ศิษย์พี่รีบไป ค่ายกลนี้ ร้าย ร้ายกาจนัก อวีชิงโยพูดพลางกระอักเลือดอีกคำหนึ่ง ตายอยู่ในอ้อมแขนพระเอก ชิงโย ชิงโย พระเอกร้องเรียก มองอวีชิงโยแน่นิ่งไม่กระดิกในอ้อมแขน เรียกอีกฝ่ายกลับมาไม่ได้อีกต่อไป ทำไมเป็นเช่นนี้ ฮ่อเล่า ศิษย์พี่หวีเขา หลิวซานมองอวีชิงโยตายในอ้อมแขนพระเอกด้วยสีหน้าสงสัย เขาไม่ฟังคำข้า ใช้พลังโจมตีมากกว่าห้าส่วนแน่ นางเอกคนที่สองมองอวีชิงโยในอ้อมแขนของพระเอก เอ่ยขึ้นอย่างจนปัญญา เหยียนเหยียน ทำไมเป็นเช่นนี้ไปได้ ทำไมเป็นเช่นนี้ไปได้เล่า พระเอกสองตาแดงก่ำ มองไปทางนางเอกคนที่สองอย่างไม่มั่นใจ ดูท่าลางสังหารไม่ดีก่อนหน้านี้ของข้าจะถูกต้อง ค่ายกลอันนี้ไม่ใช่ค่ายกลสังหารอสนีบาตอัคคีธรรมดา มีหน้า ตอนนั้นข้าถึงรู้สึกไม่ถูกต้อง จงหลิง ต้องเป็นค่ายกลที่จงหลิงสร้างขึ้นแน่ ไม่เช่นนั้น ค่ายกลนี้คงไม่แปลกประหลาดและชั่วร้ายเช่นนี้ นางเอกคนที่สองคิดถึงจงหลิงที่เอาชนะตนพลางกัดฟันกรอด จงหลิง แผ่วคิดว่าค่ายกลนี้เป็นจงหลิงวางไว้หรือ นางเอกมองนางเอกคนที่สอง ถามกลับอย่างสงสัย นอกจากนางยังมีใครอีก พวกเราแคว้นเทียนโยมีข้าผู้ใช้ค่ายกลคนเดียวเข้ามาในแดนลับ แคว้นอูเอ๋อก็ไม่ถนัดค่ายกล ผู้ใช้ค่ายกลของพวกเขาอ่อนแอยิ่งนัก วางค่ายกลที่ไร้กาจเช่นนี้ออกมาไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนหลิวเยี่ยนถิงแห่งแคว้นหลันสุยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า นอกจากจงหลิงจากวิทยาลัยเซิ่งตูของพวกเจ้าแล้วจะมีใครอีก ได้ ยินนางเอกคนที่สองเอ่ยเช่นนี้ นางเอกก็กระพริบตา รู้สึกว่าคำพูดนางไม่ไร้เหตุผล ไม่ ยังมีอีกคนที่วางค่ายกลที่จงหลิงสร้างได้เหมือนกัน พูดถึงตรงนี้ พระเอกรีตาลง อวีหมิง ที่ท่านพูดถึงคือ นางเอกมองคนรัก อยากพูดแต่ก็หยุดไป หลิวเทียนฉี ในเมื่อค่ายกลเป็นจงหลิงกับหลิวเทียนฉีวิจัยร่วมกัน และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ไม่ตื้นเขิน เป็นไปได้ว่าเขาอาจวางค่ายกลชนิดนี้ได้ นอกจากนี้ ทิศทางที่หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยเดินทางมาก็เป็นเส้นทางนี้ น่าชังนัก เขาน่าจะคิดได้ก่อน ต้องเป็นเฉียวรุ่ยแน่ที่หาสมบัติตรงนี้พบ เพราะอย่างนั้น หลิวเทียนฉีถึงได้วางค่ายกลนี้ขวางพวกเขา ต้องเป็นเช่นนี้แน่ ถูกต้อง สองเดือนก่อนหน้านี้พวกเราเคยพบพวกเขา ตอนนั้นพวกเราก็เดินทางมาทางตะวันออกเหมือนกัน ได้ยินพระเอกเอ่ยเช่นนี้ นางเอกคนที่สองคิดขึ้นมาได้เหมือนกัน นี่ จะ จะเป็นเทียนชีหรือ แต่เขาเป็นผู้ใช้ยันนะ นางเอกยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ลางสังหรณ์บอกนางว่าเรื่องนี้เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าหลิวเทียนฉีทำ แต่สัญชาตญาณนางกลับคิดโต้แย้ง เพราะนางใจแคบไม่ยินดีเชื่อว่าน้องเจ็ดแถวขยะคนนั้นจะมีความสามารถ ที่ไร้กาจถึงกับวางค่ายก และได้เช่นนี้ ข้าคิดว่าเป็นพวกเขา พระเอกรีตาลงอีกครั้ง เรื่องนี้ต้องเป็นหลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยแน่นอน ข้าก็คิดว่าเป็นไปได้ นางเอกคนที่สองพยักหน้าเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้พวกเราจะทำอย่างไรดีเล่า ทำลายค่ายกลต่อ หรือจะไปสถานที่อื่นเพื่อตามหาโชควาสนาอื่นดี นางเอกมองทั้งสองคน ถามอย่างไร้ความเห็น ได้ยินเข้า พระเอกก็มองไปทางนางเอกคนที่สองที่อยู่ข้างกาย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ เหยียนเหยียนแผ่วคิดว่าจะทำลายค่ายกลนี้ได้ไหม หากเป็นค่ายกลอสนิบาตอัคคีล่ะก็ ไม่เกินสามวันข้าทำลายได้ แต่ค่ายกลอสนิบาตอัคคีนี่ โดยพื้นฐานปรับเปลี่ยนเป็นค่ายกลที่สร้างเองแล้ว ข้าไม่มั่นใจนัก นางเอกคนที่สองส่ายศีรษะบอก หากคนที่อยู่ด้านในคือน้องเจ็ดล่ะก็ ถ้าเช่นนั้น คนที่ทำลายค่ายกลได้คงเป็นจงหลิงเพียงผู้เดียว กลับกัน หากคนในค่ายกลคือจงหลิง คนที่ทำลายค่ายกลได้มากที่สุดย่อมเป็นน้องเจ็ด นางเอกมองทั้งสองคน ก่อนบอกอย่างจริงจัง จะหาจงหลิงมาทำลายค่ายกลหรือ เป็นไปไม่ได้หรอก นางไม่มีทางร่วมมือกับพวกเรา นอกจากนี้ หากนางรับปากจะร่วมมือ พวกเราก็ต้องมอบโชควาสนาให้นางส่วนหนึ่ง นางเอกคนที่สองส่ายศีรษะ คิดว่าใช้วิธีนี้ไม่ได้ ข้าคิดว่าที่เหยียนเหยียนพูดมีเหตุผล ประการแรก ไม่ว่าจงหลิงหรือหลิวเทียนชียินดีหรือไม่ยินดี ช่วยพวกเราทำลายค่ายกล แต่แดนลับใหญ่ป่านนี้ จะไปหาพวกเขาจากที่ไหนกัน ประการที่สอง ต่อให้หาพบ หากอีกฝ่ายเรียกราคาสูง ถ้าเช่นนั้น พวกเราทำลายค่ายกลกับไม่ทำลายค่ายกล จะมีสิ่งใดแตกต่างกันเล่า อืม อวีหมิงพูดมีเหตุผล ถ้าเช่นนั้น พวกเราถอดใจเถอะ นางเอกพยักหน้าแหล่ วอเสนอ แผ่วคิดว่าอย่างไรเล่า เหยียนเหยียน ข้าก็รู้สึกว่าให้ดีที่สุด พวกเราถอดใจดีกว่า เพื่อโชควาสนาถึงกับทิ้งชีวิต ไม่คุ้มค่าหรอก นางเอกคนที่สองส่ายศีรษะ เห็นด้วยกับความคิดนี้ ได้ พวกเราไปตามหาโชควาสนาอื่นกันเถอะ พระเอกพยักหน้า ใช้ไฟเผาศพของอวีชิงโย เก็บเถ้ากระดูกของเขาก่อนจากไปกับพวกนาง ยี่สิบ ปีให้หลัง ขณะที่พระเอก นางเอกและนางเอกคนที่สองสังหารสัตว์อสูรอยู่ในป่าก็พบกับเมิ่งเฟย จงหลิง เจียงเทา ลิวซือและเซวินหยวนหงทั้งหมดห้าคน พวกเขาแปดคนยากนักจะรวมตัวกันได้ พี่สาม ในที่สุดข้าก็หาท่านพบ มองเห็นหลิวซาน หลิวซือดีใจเป็นอย่างยิ่ง แดนลับนี่ใหญ่จริงหนอ คิดไม่ถึงว่านางต้องตรากตรำค้นหา ยี่สิบ ปีถึงจะหาชายหญิงสุนัขคู่นี้พบ น้องสี่ เมื่อเห็นหลิวซือ หลิวซานก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน พี่น้องสองคนกอดกันอย่างรักใคร่ น้องสี่ เจ้าระดับสร้างหลักฐานช่วงกลางแล้ว พลังก้าวหน้าขึ้นมากนักเชียว เห็นพลังของหลิวซือยกระดับขึ้นมาไม่น้อย เป็นระดับสร้างหลักฐานช่วงกลาง ในใจนางเอกดีใจยิ่งนัก ฮ่าฮ่า พอใช้ได้น่า เพราะข้ากินโอสถไปค่อนข้างมาก พลังของพี่สาวเองก็ก้าวหน้ามากเหมือนกันนะ หลิวซือสายสอ นี่สะ เอยยังถ่อมตัว ข้าหรือ ข้ายังเหมือนเดิม อันที่จริง ยี่สิบ ปีมานี้ พวกเขาสามคนเดินทางด้วยกัน หาโชควาสนาดีๆ พบไม่น้อย แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด พวกเขาฝึกฝนอย่างไรพลังเพียงเพิ่มขึ้น ไม่เลื่อนระดับ หลันอวีหมิงยังคงพลังขีดสุดระดับสร้างหลักฐาน เหยียนเหยียนยังคงพลังระดับสร้างหลักฐานช่วงปลาย ส่วนตนยังคงพลังระดับสร้างหลักฐานช่วงกลาง จากกันไปหลายปี องค์ชายหกยังสง่างามเหมือนเดิมนะ พระเอกมองเห็นเซเวียนหงก่อนก็เป็นฝ่ายเข้าไปทักทาย ศิษย์พี่หลันชมเกินไปแล้ว ทำไมไม่เห็นศิษย์พี่อวีเล่า หรือศิษย์พี่หลันยังไม่พบศิษย์พี่วีหรือ ไม่เห็นอวีชิงโยติดตามอยู่ข้างกายพระเอก เซเวียนหงรู้สึกแปลกเล็กน้อย ในใจคิด สองคนนี้ ไม่ใช่ตัวติดกันเป็นเงาตามตัวอยู่เสมองั้นหรือ อ่า ศิษย์น้องข้า เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนตอนที่เขาเพิ่งเข้าแดนลับมาก็จากไปเสียแล้ว พูดถึงตรงนี้ พระเอกถอนหายใจเบาๆ ที่หนึ่ง แสดงความโศกเศร้าและเสียใจที่มีน้อยครั้งออกมากับเรื่องนี้ หา จากไปแล้ว พบสัตว์อสูรเข้าหรือ ไม่ใช่ พบค่ายกลสังหารอันหนึ่ง พระเอกเล่าเรื่องช่วงเวลานั้นอย่างกระชับรอบหนึ่ง ศิษย์พี่จง ศิษย์พี่เจียง สหายผู้ฝึกตนเมอ งอ นางเอกคนที่สองก้าวเข้ามาทักทาย สหายผู้ฝึกตนหลิน ทั้งสามคนก้มศีรษะคำนับกลับ ข้ายังคิดว่าตอนนี้ศิษย์พี่จงอยู่ที่เขาแสงทองเลยนะ คิดไม่ถึง ศิษย์พี่จงกลับอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ การพบจงหลิงทำให้หลินเหยียนเหยียนแปลกใจเล็กน้อย ยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าคนที่อยู่บนเขาแสงทองคือหลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ย เขาแสงทอง นั่นเป็นสถานที่อย่างไรหรือ จงหลิงมองอีกฝ่ายอย่างฉงน ไม่เข้าใจอยู่บ้างว่าทำไมอีกฝ่ายถึงพูดเช่นนี้ เขาแสงทองอยู่ทางตะวันออกของแดนลับ เป็นเขาวิเศษแห่งหนึ่งที่มีโชควาสนาใหญ่ น่าเสียดายนักพวกเราสี่คนช้าไปก้าวหนึ่ง เมื่อเดินทางไปถึง ที่แห่งนั้นกลับตั้งค่ายกลสังหารขั้นสามอันหนึ่งขึ้นมา หลินเหยียนเหยียนพูดด้วยสีหน้าเสียดาย ฮ่าฮ่า สหายผู้ฝึกตนหลินล้อเล่นแล้ว หากเป็นค่ายกลสังหารขั้นสามย่อมไม่ยากสำหรับสหายผู้ฝึกตนหลินสิ ด้วยความสามารถของนาง เพียงค่ายกลสังหารขั้นสามจะทำลายยากได้อย่างไรเล่า ใช่ หากเป็นค่ายกลสังหารธรรมดา ข้าคงทำลายได้ แต่ค่ายกลสังหารนั่น ฐานค่ายกลที่ใช้เป็นของค่ายกลสังหารอสนีบาตอัคคี ดูเหมือนค่ายกลสังหารขั้นสาม แต่ความรู้สึกกลับเหมือนค่ายกลสังหารขั้นสี่ยิ่งนัก สิทธิพีอวีไม่เชื่อคำห้ามของข้า ตอนโจมตีดวงตาค่ายกลใช้พลังโจมตี เจ็ดส่วนจึงถูกค่ายกลสังหารสะท้อนกลับ หนึ่งกระบวนท่าจบชีวิตในทันที ตอนที่ข้าเห็นค่ายกลสังหารนั่นยอดเยี่ยมเช่นนี้ ยังคิดว่าเป็นฝีมือของศิษย์พี่จงเสียอีก นางเอกคนที่สองมองจงหลิงพลางบอกเรื่องค่ายกลสังหารกับอีกฝ่าย อ้อ มีค่ายกลสังหารที่ไร้กาจเช่นนี้ด้วยหรือ ทำไมข้าไม่รู้เลย หรือจะเป็นค่ายกลสังหารยันอสนีบาตอัคคีสวรรค์ เป็นศิษย์น้องหลิวเองหรือ ฮ่าฮ่า ศิษย์พี่จงไม่รู้หรือ ข้าจำได้ว่าศิษย์พี่จงเป็นคนที่ชอบสร้างค่ายกลเองที่สุด ข้ายังคิดว่านั่นเป็นค่ายกลสังหารที่ศิษย์พี่จง กับสหายผู้ฝึกตนหลิวสร้างออกมาเชียวนัก หลินเหยียนเหยียนจ้องจงหลิงพลางอย่างเชิง ไม่ ข้ากับศิษย์น้องหลิวเคยร่วมกันสร้างค่ายกลป้องกันพันยันเท่านั้น ไม่มีค่ายกลอื่นหรอก นอกจากนี้ ศิษย์น้องหลิวเป็นผู้ใช้ยัน ไม่เป็นวิชาค่ายกลอันใดด้วย ในเมื่ออวีชิงโยตายด้วยค่ายกลนั่น ถ้าเช่นนั้น จงหลิงไม่โง่ยอมรับว่าค่ายกลนั้นเป็นนางกับหลิวเทียนฉีสร้างขึ้นหรอก หลิงหลิง ที่นางพูดถึงคงไม่ใช่ค่ายกลสังหารอสนีบาตอัคคีสวรรค์ ที่เจ้ากับหลิวเทียนฉีทำออกมากระมัง เมิ่งเฟย ยอที่ยืนอยู่ด้านข้างส่งกระแสจิตหา น่าจะใช่ คิดว่าคงเป็นศิษย์น้องหลิวที่วาง จงหลิงก้มศีรษะส่งกระแสจิตตอบ อ้อ เป็นเช่นนี้หรือ พวกเรายังคิดว่านั่นเป็นค่ายกลที่ศิษย์พี่จง กับสหายผู้ฝึกตนหลิววางด้วยกันอยู่เลยเชียว นางเอกคนที่สองรีตา ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย ไม่ใช่ค่ายกลที่จงหลิงสร้างงั้นหรือ เป็นไปได้อย่างไร ฮ่าฮ่า สหายผู้ฝึกตนหลินยกยอข้าเกินไปแล้ว ยายข้าจะมีความสามารถปานนั้นเล่า จงหลิงส่ายศีรษะแล้วเอ่ยอย่างถ่อมตัว เปรี้ยง เปรี้ยง ผู้คนกำลังคุยสัพเพเหระกันอยู่ ทันใดนั้น ฟากฟ้าทิศตะวันออกกลับมีเมฆดำเข้าปกคลุม อสนีบาตสีทองสายแล้วสายเล่าร่วงลงจากเมฆดำทะมึน สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน พลังมหาศาลนัก นี่ นี่คือ ผู้คนมองอสนีบาตสีทองที่ร่วงลงจากนภาเส้นแล้วเส้นเล่าบริเวณขอบฟ้า ตื่นตะลึงอย่างหนัก คงไม่ใช่อสนีบาตภัยของการผนึกดวงปราณกระมัง เมิ่งเฟยเบิกดวงเนตรงาม พูดอย่างเหลือเชื่อ น่าจะใช่ ดูสภาพแล้วคนที่ผนึกดวงปราณน่าจะเป็นผู้ฝึกยุทธหรือผู้ฝึกกระบี่ ไม่เช่นนั้น อสนีบาตภัยไม่มีทางรุนแรงเช่นนี้ เจียงเทามองขอบฟ้า คิดว่าเป็นอสนีบาตภัยยามผนึกดวงปราณเช่นกัน พรวด พรวด พระเอก นางเอกและนา งอเอกคนที่สองอ้าปากกระอักเลือดพร้อมกัน พี่สาม ท่านเป็นอะไร หลิวซือร้องตกใจ รีบเข้าไปพยุงนางเอก ไม่ ไม่เป็นไร หลิวซานส่ายหน้า เอาโอสถรักษาอาการบาดเจ็บเม็ดหนึ่งออกมาแล้วกลืนลงไป เป็นพวกเขา ต้องเป็นพวกเขาแน่ คนที่เขาแสงทอง นางเอกคนที่สองกลืนโอสถรักษาอาการบาดเจ็บเม็ดหนึ่งด้วย นางถลึงตามองไปทางเขาแสงทองอย่างชิงชัง น่าชังนัก ถึงกับ ถึงกับผนึกดวงปราณเชียวหรือ ดูท่าสมบัติที่เขาแสงทองจะไม่ธรรมดาจริงนะ พระเอกพูดพลางถอนหายใจเสียงเบา หากตอนนั้นเดินทางไปถึงเขาแสงทองก่อนก้าวหนึ่ง ถ้าเช่นนั้น ผู้ที่ผนึกดวงปราณคงเป็นตน น่าเสียดาย น่าเสียดายเหลือเกิน ข้ารู้สึกเหมือนดวงใจถูกสิ่งใดควักออกไปก้อนหนึ่ง เจ็บนัก ลิวซานกดหน้าอก มองไปทางบุรุษข้างกาย อืม ข้าก็รู้สึกเจ็บที่หน้าอกอยู่หลายครั้งเช่นกัน พระเอกพยักหน้ารับ หากรู้ว่าสมบัติที่เขาแสงทองไร้กาจปานนี้ พวกเราน่าจะคิดวิธีทำลายค่ายกล ไม่น่าถอดใจง่ายเช่นนั้นเลย พูดถึงตรงนี้ นางเอกคนที่สองนึกเสียใจขึ้นมา ในตอนนั้น นางรู้สึกไม่ดีกับค่ายกลสังหารอันนั้นมาก พวกเขาเพิ่งลงมือทำลายค่ายกล อวีชิงโยก็ตายเสียแล้ว ที่เหลืออีกสามคนล้วนบาดเจ็บหนัก ก็ ดังนั้น จึงได้แต่ถอดใจจากเขาแสงทอง หาก หากรู้มาก่อนว่าสมบัติในที่แห่งนั้นดีป่านนี้ ช่วยให้ผนึกดวงปราณได้ นางจะเลิกราโดยดีง่ายๆ ได้อย่างไรเล่า ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครที่โชคดีป่านนี้ ถึงกับผนึกดวงปราณในแดนลับได้เชียว เซวินหยวนมองอสนีบาตภัยพลังมหาศาล ที่อยู่ทางทิศตะวันออกพลางเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าอิจฉา จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ